เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ MLT023 ครับ นายธนกร ยอดแสงเดือนครับ ตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
มีการเตรียมตัวก่อนมาเวทีนี้ไงบ้างครับ
ก็ฟิตอย่างเดียวเลยครับ ออกกำลังกายคุมอาหารครับแล้วก็เรียกความมั่นใจตัวเองให้ได้เยอะๆ
เคยประกวดมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
เคยแต่ประกวดเวทีเดินแบบนิดหน่อยครับ
เอาประสบการณ์อะไรตรงนั้นมาใช้กับเวทีนี้บ้างครับ
ก็ความมั่นใจครับ แล้วก็ ดึงเสน่ห์ของตัวเราออกมาให้ได้มากที่สุดครับ
ถ้าให้คะแนนการเตรียมตัวของเรา10คะแนนวันนี้เราให้กี่คะแนนดี
10ครับ
แสดงว่าเรามีความมั่นใจและพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้ว
พร้อมแน่นอน
นะครับโอเคถ้างั้นพูดถึง มีไอดอลหรือใครเป็นแรงบันดาลใจในการประกวดไหมครับว่าเราอยากเป็นเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอดอลตอนนี้ยังไม่มีครับ แต่ว่ามองพี่ๆทุกคนที่เข้ามาการประกวดเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เก็บมาพัฒนาตัวเองครับผม
แล้วที่มาเจอเพื่อนๆเจออะไรนะครับมันทำให้เราต้องมีการปรับหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับว่าเอ๊ะเพื่อนเรามาขนาดนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมหรือยังไง
ก็ต้องเตรียมตัวครับด้วยกิริยามารยาทเพิ่งเจอกันครั้งแรกครับก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปครับ
อ่า โอเคดีมากดังนั้นให้ขอแรงใจแรงเชียร์จากแฟนคลับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยครับ
ก็ฝากพี่ทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจมาให้ผมเยอะๆนะครับ ยิ่งส่งเยอะเท่าไหร่ผมก็ยิ่งมีความมั่นใจ แล้วก็โชว์ศักยภาพได้ ดีมากขึ้นนั่นเองครับ ช่องทางการติดตามผมนะครับ IG นะครับ ชื่อ m_o_s_thanakorn ครับ ส่วน Facebook ก็ชื่อมอสธนกรครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูป